วันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร และนายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงานระดับตำบล ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนนโยบายด้านแรงงานในพื้นที่ โดยมีการมอบหมายภารกิจที่สำคัญด้านแรงงานแก่อาสาสมัครแรงงานระดับตำบล ในพื้นที่จังหวัดยโสธร และรับทราบนโยบายของกระทรวงแรงงาน และติดตามผลการดำเนินงานของอาสาสมัครแรงงาน ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายชัยวัฒน์แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงานเข้าร่วมรับฟังการซักซ้อมความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางการคุ้มครองแรงงาน บนแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่ให้บริการขนส่งอาหารหรือสิ่งของ ณ ห้องประชุมกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบชั้น สิบเอ็ด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting โดยมีนายเกษมสรร เครือเจริญ ผู้อำนวยการของคุ้มครองแรงงานนอกระบบเป็นประธานการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ เก้า ณ ห้องประชุมสำนักงาน ครั้งนี้มีนางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อติดตามผลการเบิกจ่าย สรุปผลการเบิกจ่ายประจำเดือนให้เป็นไปตามแผนที่กรมกำหนด และสรุปประเด็นแก้ไขเพิ่มเติม การดำเนินงานมาตรฐานยกระดับให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ตลอดจนแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ปัญหาอุปสรรคที่พบในการทำงานเพื่อแก้ไข โดยผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามนโยบาย และผลเบิกจ่ายเป็นไปตามแผน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันแสดงความยินดีกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบและหน่วยงานต้นแบบในการลดคัดแยกและใช้ประโยชน์ขยะมูลฝอยของจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เข้าร่วมการประชุมการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญในจังหวัดยโสธรรอบการประเมินครั้งที่สอง เพื่อชี้แจงผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญจังหวัดยโสธรในสังกัด ณ ห้องประชุมแตงโมหวานชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังเก่า โดยมีนายชัยวัฒน์แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม เวลา เก้านาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิษฐ์ คงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมการขับเคลื่อน การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพ สำหรับแรงงานภาคเกษตร ในการประชุมได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคและภัยสุขภาพ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับแรงงานภาคเกษตรกรรมและประชาชน จากการใช้สารเคมีอันตรายในการเกษตร ณ ห้องประชุมพญาแถนชั้น สาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรหลังเก่า โดยมีนายชำนาญมาลัย รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมมอบนโยบายและทิศทางการปฏิบัติราชการของกรม ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้บริหารกรมและเจ้าหน้าที่ รูปแบบการจัดงานเป็นการอธิบายเรื่องนโยบายการบริหารงานภายใต้ภารกิจของกรม การบรรยายเรื่องแนวทางการดำเนินงานด้านเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางการบริหารงานบุคคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแบ่งกลุ่มระดมความคิดเรื่องการกำหนดตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายของผู้บริหารกรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามสิบ ปี กสรดิจิทัล ณ โรงแรมเซ็นจูรี่ปาร์คกรุงเทพและผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะโต๊ะข่าวเฝ้าระวัง ปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมแตงโมหวาน ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังเก่าชั้นสอง โดยมีนายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ ปลัดจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ นายสมพศ กวางแก้ว และนางสาวกาญจนาพูนแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมกันอภิปรายในหัวข้อ นโยบายการบริหารงานภายใต้ภารกิจของกรม โดยมีนางนิตยาโพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแรงงาน เป็นผู้ดำเนินการอภิปรายภายใต้โครงการ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วย ผู้บริหารกรม และเจ้าหน้าที่ ณ โรงแรมเซ็นจูรี่ปาร์ค กรุงเทพ ทั้งนี้ นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานร่วมฟังผ่านระบบ Zoom Meeting วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดยโสธร กิจกรรมประกอบด้วยการทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ ณ บริเวณลานกิจกรรมลำทวนฝั่งซ้าย ถนนแจ้งสนิท ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร ทั้งนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยถือปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยมีนายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในกิจกรรม สาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินโรงงาน สถานประกอบกิจการสีขาวจังหวัดยโสธร เพื่อดำเนินการตรวจประเมินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้คณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ห้าสิบ ตำบลมั่นคง พื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง แห่ง ณ พื้นที่อำเภอเลิงนกทา และอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร